การเลือกสว67กำลังจะมาแล้ว ผู้สมัครต้องอายุ 40 ปีขึ้นไป แต่ถ้าใครยังอายุไม่ถึง หรือยังไม่พร้อมลงสมัครเอง ก็ยังมีส่วนร่วมได้อีกหลายแบบเลย เชื่อว่าคนไทยอีกหลายสิบล้าน ยังไม่รู้ว่าจะมีการเลือกสวชุดใหม่ และยังไม่รู้ว่ากระบวนการคัดเลือกแบบแบ่งกลุ่มอาชีพเลือกกันเอง หน้าตาเป็นอย่างไร ทุกคนช่วยกันกระจายความรู้ได้ เข้าไปดูข้อมูลที่ senate67.com ช่วยกันแชร์ ช่วยกันส่งต่อเนื้อหาได้ ดูในช่องคอมเมนต์เลย เรามีโบรชัวร์ไว้สำหรับแจกจ่ายให้ความรู้เพียบเลย มาขอรับไปแจกต่อกันได้นะ เชื่อว่าคนไทยอีกหลายสิบล้านยังไม่รู้ว่าตัวเองมีคุณสมบัติ ครบถ้วนหรือเปล่า หรือต้องเตรียมตัวยังไง ลงสมัครกลุ่มไหนได้ หรือที่ไหนได้บ้าง ทุกคนช่วยกันตรวจสอบคุณสมบัติได้ โดยไม่ต้องท่องจำกฎหมายได้ทุกตัว แค่เข้าไปกันที่เว็บไซต์ senate67.com แล้วคลิกที่ฉันสมัครสวได้ไหม แล้วไล่ดูตามนั้นเลย งานให้ความรู้ให้คำปรึกษาชวนคนมาลงสมัคร เรียกอีกอย่างว่าการทำคลินิก ทุกคนสามารถเปิดคลินิกได้ทุกที่ทุกเวลา โดยใช้เว็บไซต์ senate67.com เป็นคู่มือนำทาง เนื่องจากกฎหมายกำหนดแล้วว่า คู่สมรสพ่อแม่ลูก ห้ามลงสมัครพร้อมกัน การเลือกสว67 แต่ละครอบครัวจึงส่งตัวแทนไปสมัครได้บ้านละ1คน สงกรานต์นี้ใครเดินทางกลับบ้าน ไปพูดคุยกับคนในครอบครัว หาผู้สมัครให้ได้กันทุกบ้าน ระบบเลือกสวรอบนี้ ใครไม่สมัครไม่มีสิทธิ์โหวตสวชุดต่อไปจะมาจากประชาชนได้ ต้องสมัครเข้าไปโหวตกันเยอะๆๆๆๆๆๆทุกคนช่วยกันได้ และเราต้องช่วยกัน